เอาแค่นี้ไปนะเอาแค่นี้ไปเอาแค่นี้ไป
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติ สาคารังเอวเมวะ อิโตตินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติ ระโส ยะถา
สัพพีติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรม วาทันติอายุวันโนสุขัง ภา ลัง
สาธุสาธุ เตรียมอาหารป่า